วชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
ยืนตรงหน้ารัชกาลที่ 10 นะครับ มัธยหัตถ์เป็นขึ้นครับ
นพพระภูมิบาลบุญญวิเร เย็นศิราเพราะพระบริบาล คุณพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาด ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงใส ดุจจะถวายชัยชโย
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนชาวตำบลโคกม่วง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน นางศิวพร ฉัวสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูลุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ร่วมกับหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอ.สว เพื่อให้บริการประชาชนที่อยู่ห่างไกลถิ่นทุรกันดาร งานด้านการเกษตร งานด้านสาธารณสุข งานบริการสวัสดิการสังคม งานสร้างความเป็นธรรมในสังคม งานให้ความรู้ด้านภัยต่างๆ งานเหล่ากาชาด งานบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน
35 กิโลห่างจากจังหวัดหนองบัวลำพู 3 8 กิโล เหลือแต่ปกครอง 9 หมู่บ้าน เขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วงและอาณาจักรเขตตำบลโคกม่วงทิศเหนือ ครับ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูทิศตะวันออก ติดกับตำบลนิคมพัฒนาอำเภอโนนสัง ทิศตะวันตกติด ตำบลหนองประใต้อำเภอศรีบุญเรืองไหลผ่านมีลำห้วยบองจากภูเกล้าลงมาบรรจุ7 คนแยกเป็นชาย 3,289 คน อาชีพ ประชาชนส่วนใหญ่ตำบลโคกม่วงประกอบอาชีพทำการเกษตรทำนาทำไร่ ไร่มันสำปะหลังรองลงมา เลี้ยงสัตว์รับจ้างทั่วไป กลุ่มอาชีพ ปลาส้ม กลุ่มอาชีพ สารตะกร้าเส้นพลาสติกกลุ่มอาชีพทอเสื่อกก โรงพยาบาลสุขภาพโรงบากรับผิดชอบ8 หมู่ 9ชุมชนลงมน ที่ ป่าม่วงขึ้นที่3 13 ไร่ 3 งานชุมชนชัยมงคล163 ไร่ 1 งาน แหล่ง สำหรับ ตำบลโคกม่วงเขตอ่างเก็บน้ำลำห้วยบองอันเนื่องมาจากที่จำนวน 3,677 ไร่ ความจุ 20,000 ความจุ 2,000 ความจุ 20.8 ล้านลูกบาศก์เมตร แหล่งท่องเที่ยว หินหางด่านถ้ำโบโต เวียงดาวฟ้า ชายหาดภูเก็ต 4 อัน 1 3 6
ส่งไลน์มาเลยครับ ถ่ายหน้าบัตรส่งไลน์มาเลยพี่จบเลยง่ายๆ
พอดีเลย
นายครับ
มาถ่ายบัตรนะ
ดีน้องพันธุ์ไม่หลัดกันเลย สอง
มีถอยกลับด้วยนะ วิดีโอเหรอไลฟ์สดเหรอ สบายดี
สบายดีครับ สวยเหมือนเดิมครับ
สวยเหมือนเดิมก็ถ่ายเยอะๆ
พี่ไลฟ์แล้วลงชื่อให้น้องด้วย ลงชื่อให้น้องด้วยหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีนะคะ เรามีสินค้าน้ำมันพืช ตราองุ่นขวดละ 25 บาทนะคะจำกัดอยู่ที่คนละ 3 ขวดนะคะ แล้วก็ มี น้ำปลาทิพรสขนาด 700 ซีซีขวดละ 15 บาทใช่ไหม15 บาทจ้ะ
5 บาท
จ้ะอันเนี้ยได้คนละ 2 ขวดนะคะ เอาไหมว่าวพิษอันนี้20 บาทขวดละ20 บาท
15 บาทนั่น
ต้องขอโทษ ไม่คือจะบอกว่าอันนี้คือไลฟ์สด <laughs> ใช่ไหม
ราคาอยู่ด้านล่าง
ขวดละ20 บาทขนาด700 ซีซีเนาะได้คนละ2ขวดถัดไปสินค้าของเรามี ปลากระป๋อง ปลาโรซ่า ขวดละไม่ใช่ขวดสิกระป๋องละอันเนี้ยกระป๋องละ10 บาท
155 กรัม
อันเนี้ย10 บาทได้คนละ2กระป๋องพอเนาะเอาไปพอกินนะคะ ถัดไปสินค้าเรามีอะไรบ้างเอาน้ำตาลมาเดี๋ยวจะรีวิวขึ้นหน่อยสินค้าเรา ถัดไป สินค้าของเราก็คือน้ำตาลทรายขาวตามิตรผลนะคะอันเนี้ย กี่บาทเนาะหัวหน้าจำไม่ได้
อะไรน้ำตาลนี่ น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย ฮะน้ำตาลทรายขนาด1 กิโลกรัมนะคะ
เอารถบรรทุกมาใส่เอานะครับมันเยอะ
15 บาทนะคะจำกัดได้คนละ4 กิโลเนาะ15 คูณ 4ก็เป็น60 บาทนะคะ โอเค ถัดไปสินค้าเรามีอะไรบ้างเดี๋ยว
เราซื้อน้ำมันเสร็จเอาปลาไปทอดด้วยนะครับมาซื้อทางนี้ด้วย
ถัดไป สินค้าตัวถัดไป ผงชูรส ตาอายิโนโมโตะเนาะขนาด250 กรัมนะคะ250 กรัมเราขายที่ จักบาท เอา
ซื้อน้ำมันแล้วมาซื้อปลานะครับเอาปลาไปทอดด้วย
เดี๋ยว อันผงชูรสเราขายจักบาท
15 บาทเปล่า
นั่นเห็นบอยังดื้อเอง
10 บาทไหม 10 บาทเปล่า
ผงชูรสนะคะตาอายิโนโมโตะขนาด
15 บาท
250 กรัมนะคะอันนี้ซองเนี้ย15 บาทนะคะเราให้คนละ2ซองเนาะอันรีบมานะคะแม่ค้าก็จะงงๆหน่อยเย่
เราไม่มีเรียกหางเลย
เอา
ซื้อน้ำมันแล้วมาซื้อปลาไปทอดด้วยนะครับอยากขายปลา
เอามันมีปลาน้ำ เอาข้างๆสิบ่ได้ขาย
เนี่ย ได้ปีละ10 ล้านเนี่ยพี่อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
ถุงละ70
ถุงละ70 บาทนะครับพี่แล้วพี่ถ่ายเสร็จพี่มาซื้อด้วย อันนี้ล่ะ อันนี้50 บาท ปลาสายเดี่ยวเนาะพี่เนาะ อันนี้นะครับ อันนี้ปลาส้มปลาสวาย50 บาท แล้วน้องเท่าไหร่ อันนี้ส้มไข่ปลา เท่าไหร่ครับนี่ อันนี้20 บาทนี่ราคาต่ำเอาพี่กระเป๋ามาเอากลับมา แล้วนี่นะฮะ อันนี้50เนื่องจากปริมาณเยอะกว่านะครับ มันไม่รู้ว่ากี่กรัมแต่ว่า50 บาทปริมาณเยอะกว่า อันนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นส้มไข่ปลาเหมือนกันครับ อันนี้20 บาทถุงเล็ก ส่วนถุงใหญ่นี่50 บาท ส่วนน้องเขาต้องถามนะ เอาเบอร์โทรไหมครับพี่ว่าซื้อที่ไหน ซื้อน้ำมันแล้วมาซื้อปลาไปทอดด้วยนะครับอยากขายปลา เท่าไหร่นะเนี่ยครับ
อันนี้70
70 บาทนะครับ คุณป้ามาซื้อปลาหน่อยอยากขายปลามากเลย ซื้อปลา
อัน
ไหนน้อยคิว
ยาเด้ ยาเด้ รัฐบาลมีโครงการช่วยเหลือประกันรายได้มันสำปะหลัง
แม่เปล่า
คุณยายสิได้
คนบ้านน่ะกลับง่ายดอกเที่ยง
บอกว่าเก็บเกี่ยวคุณยายบอกว่าเก็บเกี่ยววันที่20ก็สิได้รับการช่วยเหลือหลังวันที่20เด้อ เก็บมัน กู้มันนะกู้มัน จ้าวันที่นี่เขากข6คุณยายบอกว่าคุณยายสิเก็บเกี่ยววันที่20เขากข6ตอนนี้มีส่วนต่าง อยู่900 บาทต่อตัน
เอาเกี่ยวแล้วก็ได้หรอไหม
เกี่ยวแล้วเดี๋ยวธ.ก.ส.สิโอนเงินเข้าบัญชีเด้อ
แว่นตาท่าน ทั้งแว่นตา เราถามไหม กินเต็มที่เลย กินแค่น้ำตาลเลย เล่นนะครับกันแล้วเนาะ
ยากจนและด้อยโอกาสจำนวน 5 ทุน ทุนละ 1,000 บาท นางศิวกร สุขสวัสดิ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นายพงศักดิ์ ธนามะพัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำภู นายวัชรินทร์ จิตตราวุฒิปลัดจังหวัด นางสกุณามารัตน์นายอำเภอโนนสัง นายเรืองศรีวีระรองนายอำเภอรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำภู
นี่แหละจั่งบ่อยากถ่ายบูธเจ้าของ <chuckles>
มอบรางวัลให้กับน้องๆนะคะที่ได้แสดงของเราวันนี้นะคะของโรงเรียนป่าไทยบ้านแม่สามัคคีนะคะซึ่ง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูจะเป็นผู้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะคะ โรงเรียนบ้านป่าไทยนะคะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ เป็นทุนการศึกษานะคะให้กับน้องๆนะคะโรงเรียนป่าไทยบ้านแม่สามัคคีนะคะซึ่งนำโดยท่านผอ.
เบื้องหน้าเป็นคนได้เบียกได้งานบ่ครับ จุ่มกันนั่นเห็ดหูหนู
การแสดงน่ารักและสวยงามมากนะคะวันนี้ รายชื่อเด็กรับทุนกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะชื่อกองทุน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะจำนวน 5 ทุนทุนละ 1,000 บาทนะคะ 1 เด็กชายธนดานหลวงวิชัยนะคะอายุ 5 ขวบนะคะ 2 เด็กชายภูมิพัฒน์แก่นยางวางอายุ 4 ขวบ 3 เด็กชายภัครพงษ์รวยดีอายุ 2 ขวบ 4 เด็กชายประวัติพลเขต อายุ 6 ขวบ 4 5 เด็กหญิงสุธาสินีสุวรรณธาดานะคะอายุ 6 ขวบนะคะเป็นเด็กนักเรียนนะคะยากจนนะคะ ที่ได้รับทุนจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะของปีพุทธศักราช 2564 นะคะซึ่งเป็นปีงบประมาณนะคะ
บ่ต้องซูมใกล้ก็ได้ลูกพี่
ค่ะน้องๆก็น่ารักนะคะ ตัวนิดนะคะกำลังเรียนที่ชั้นอนุบาลนะคะอนุบาล1อนุบาล2นะคะ ค่ะ เป็นเด็กๆในพื้นที่ของตำบลโคกม่วงนะคะแล้วก็ตำบล ทุกตำบลนะคะของอำเภอโนนสังนะคะมีโคกม่วงมีนิคมพัฒนาด้วยนะคะ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะของตำบลโคกม่วงนะคะซึ่งมีทั้ง9หมู่บ้านนะคะสำหรับตำบลโคกม่วงนะเป็นปลากระแห่นะคะ จำนวน 25,000 ตัวนะคะแล้วก็ ในช่วงท้ายๆนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะก็จะไปปล่อยปลานะคะที่สระ น้ำนะคะอีก 5,000 ตัว
ภูท่านมามอบพันธุ์ปลาเพื่อ ให้หมู่บ้านต่างๆเอาไปเลี้ยงนะครับไปเลี้ยงให้อาหารมัน นะครับช่วงก่อนนะครับช่วงก่อนเราก็มีการปล่อยกุ้ง ก้ามกรามนะครับที่เขื่อนลำน้ำบองนะครับเขื่อนลำน้ำบองเลยเป็นกุ้งที่ โอ้ปล่อยเป็นล้านตัวเลยนะครับช่วงก่อนนี่เพราะฉะนั้นอนาคตท่านที่มาเที่ยว ลำน้ำบองเนี่ยก็จะได้มาอ่างลำน้ำบองท่านก็จะได้ มารับประทานกุ้งซึ่งเป็นกุ้งที่พวกเราปล่อยนะครับโดยกรมประมง ได้มาปล่อยจำนวน1 ล้านตัวนะครับ
ค่ะแล้วสำหรับที่ตราดไทยเองนะคะก็จะมีเขื่อนลำน้ำบองนะคะก็เป็นเขื่อน ขนาดเล็กนะคะแล้วแต่ว่าเป็นบรรยากาศทิวทัศน์สวยงามมากนะคะแล้วก็มีเรือด้วยนะคะแล้วก็ แล้วเป็นแหล่งอาหารของชาวตำบลโคกม่วงของเราด้วยนะคะก็มีทั้งปลาแล้วก็ในกุ้งนะคะกุ้งแม่น้ำก็ตัวใหญ่นะคะของก็ขึ้นชื่อของโนนสังด้วยนะคะเป็นกุ้งแม่น้ำนะคะช่วงนี้กุ้งเยอะนะคะก็เห็นชาวบ้าน ได้นะตกกุ้งได้เก็บนะคะก็กิโลหนึ่งก็ประมาณ600นะคะน่าจะกิโลประมาณละ600ก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งให้ชาวประมงของอำเภอโนนสังของเราเป็นรายได้ดีทีเดียวนะคะ
นะครับช่วงนี้ท่านถ่ายภาพกับเหล่ากาชาดหนองบัวลำพูนะครับซึ่งท่านเป็นนายกเหล่ากาชาดพอดี นะครับ แล้วท่านก็จะได้มามอบ
นี้นะคะก็หลังจากที่พวกเรารับมอบถุงยังชีพเสร็จนะคะเราก็สามารถใช้นะคะ วันยังชีพนะคะจากสภากาชาดไทยนะคะก็ ให้กับพี่น้องของเรานะคะซึ่งมีทั้งหมด9หมู่บ้านนะคะที่มารับวันนี้นะคะก็9หมู่บ้านก็จำนวน100ชุดนะคะ ก็ตำบลโคกม่วง หมู่บ้าน
ครับ เมื่อมาโคกม่วงแล้วถ้าไม่เล่าถึงแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ทั้งหมดนี่ก็กระไรอยู่เพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้รับทราบนะครับ มีทางทิศเหนือนี่นะครับทางถนนที่ท่านมา ไปอุ่นหล่นซ่าสกอนพายลูกสกอนค่อยกลับต้นตาลสูงเสียวหนึ่งเดียวในหนองบัวลำพูแล้วก็ด้านทิศใต้ห่างพวกเรามาประมาณกิโลกว่าๆมีพรหมวิหารเจดีย์ของหลวงปู่สายเขมธรรมโม นะครับหลวงปู่สายเขมธรรมโมนี่ท่านเป็นพระปฏิบัติสาย หลวงปู่ มหาบัวญาณสัมปันโนนะครับเป็นเจดีย์ที่เป็นขึ้นชื่อเลยนะครับได้รับพระราชทานโล่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแล้วนะครับโอท็อปบ้านห้วยมงคาดว่าวัน